คือเรื่อง Digital Wallet ค่ะ รัฐบาลนะคะมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากค่ะว่า เราจะต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ เศรษฐกิจที่ แย่ติดกันมานานหลายปีนะคะ เพราะว่า เงินในระบบเงินในระบบไม่พอ นะคะ เราต้องมีการเติมเงินเข้าไป ซึ่งเราก็มีการเติมเงินไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ กับคน สิบสี่ ล้านคนในกลุ่มแรกนะคะ ซึ่งการเติมเงินนี้ทำให้ <coughs> จี ดี พี ไทยนะคะ ในไตรมาสสี่ <coughs> เกิน สามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ซึ่งเฟสต่อไปที่เราคุยกันไว้ค่ะ เฟสนี้จะเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะประมาณ สี่ ล้านรายด้วยกันค่ะ อันนี้เราก็แบ่งเวลาไว้เรียบร้อยนะคะ ว่าจะสามารถรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ได้นะคะ ไม่เกินตรุษจีนนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนอีกข่าวหนึ่งค่ะ ไม่ได้มาในรูปแบบของซองอั่งเปานะคะ แต่ว่าจะมาในรูปแบบของเงินสดค่ะ เฟสที่สามค่ะ สำหรับบุคคลทั่วไป อันนี้รัฐบาล แพลนที่จะให้ ในรูปแบบของ Digital Wallet ค่ะ ซึ่งทำไมไม่ให้เงินสดล่ะ คนถามว่าเงินสดสิง่ายดี ใช่ค่ะ เงินสดง่ายดีจริงๆ แต่ว่าความตั้งใจแรกตั้งแต่การทำนโยบายนี้ คือการให้แบบ Digital Wallet เพื่ออย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าทุกวันนี้ เอ ไอ เขามีบทบาท เทคโนโลยีไปไกลมาก นี่คือเครื่องมือเชื่อมระหว่างรัฐบาลกับประชาชนค่ะ อย่างที่เกิดขึ้นมาเช่นน้ำท่วม การเยียวยา ค่าเยียวยาต่างๆ ถ้าเราไม่ใช้ระบบดิจิทัลเลย เราต้องมีการ identify ตัวตนอีกนานมาก ใช้เวลาเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ แต่ว่าถ้าเรามีระบบพวกนี้อาจจะใช้เวลา สองวัน ห้าวัน ในการที่จะ สามารถระบุตัวคนได้ว่าใครตรงไหนพื้นที่ใด ได้รับเงินเยียวยาแล้วหรือยัง อันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคต เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่รัฐบาลก็อยากเชื่อมต่อกับประชาชนด้วยการใช้ Digital Wallet นี้เป็นการเปิดทางเท่านั้น ไม่ใช่แค่ Digital Wallet อีกหน่อยเราสามารถเล่าได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่การกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นค่ะ มันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรัฐกับรัฐบาลด้วย เพื่อให้ประชาชนเนี่ยโทษค่ะ รัฐกับประชาชนด้วย เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากรัฐได้รวดเร็ว แล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นค่ะ
กระแสซอกกระแสซักกระแสสิน กระเซ็นสิ้นสากกระแสวัยหนุ่มสาว กระแสเสียงกระแสแสงแห่งกลิ่นขาว ลุกเร่งเร้าอุดมการณ์สอนสังคม กลียุครุกเราเข้ามา พราก เหลือเพียงซากความอัปรีที่คืนคม เหลือเพียงเศษความเศร้าที่สุดตรง ความโสมมสังคมยุคโลกา สะพานลอยคอยสัญจรนอนเรียงแถว หนูหิวแล้วแก้วตาพี่ป้าจา หรือเศษเงินเศษบาทไร้ราคา เพียงเมตตาโยนกระป๋องของหนูที พอเดินผ่านย่านสะพานที่หิวโหย ความร่วงโรยของเส้นผมที่เปลี่ยนสี ความทุกข์ทนคนแก่ยามราตรี ช่วยยายที่ลูกหลานมันเนรคุณ สังคมโทรมเสื่อมทรามอย่างบัดซบ คนเดินหลบพบผ่านไม่เกื้อหนุน คิดเพียงได้หากำไรไร้ลงงุน ไม่เคือจนยังเหยียบย่ำช้ำดวงใจ มาเถิดนาหนุ่มสาวก้าวให้สวย ก้าวไปด้วยแรงสร้างสรรค์และสู้ ให้พลังยุติธรรมนั้นเป็นครูจงต่อสู้เพื่อสังคม อุดมการณ์